Zone Four แกร่งดุดันไม่เกรงใจใคร เรากำลังจะกลับมาเป็นเกมอันดับหนึ่งอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสี่ มีอะไรกันบ้าง เรามารับชมกันเลยนะครับ ไป การเดินทางของ Zone โฟร์ Extreme ภายในปี สองพันยี่สิบสาม Zone โฟร์ โฟร์ Reunion การเปิดตัวของตัวเกม Zone โฟร์ Zone โฟร์ โฟร์ Community Gang Support Zone โฟร์ โฟร์ Competition การแข่งขัน First Blood สองพันยี่สิบสาม King of Gangster สองพันยี่สิบสาม Thailand Championship สองพันยี่สิบสาม Next for you ที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้ ความมันกำลังจะกลับมาอีกครั้งกับ dungeon ใหม่ Hard Mode ในปี สองพันยี่สิบสี่ ใกล้จะถึงนี้ ใหม่ Costume สายแฟชั่นสายลงดันสายยืนแอคเตรียมพร้อมที่จะมีแฟชั่นใหม่ๆกันหรือยัง อีสุพิเศษอีกมากมายในเร็วๆนี้นะครับผม Pet System ระบบสัตว์เลี้ยงที่คุณไม่ควรพลาด พร้อมระบบ status แอบแฝงภายในสัตว์เลี้ยงของคุณ ผู้เล่นสามารถเปลี่ยน status ได้โดยใช้เงินเซน เป็นการสุ่ม status เท่านั้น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  อาชีพซิสเทมมาสายตีสุดโกง combo ดี ตีแล้วตีอีกกดใส่แต่ขึ้นดี อาชีพใหม่สุดพิเศษที่ยังไม่เคยมีในเกมมาก่อน ทาง Zone โฟร์ Extreme จะนำเข้ามาอย่างแน่นอนภายในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ Zen Balancing Events จัดการกิจกรรมต่างๆ เพื่อควบคุมเซนภายในเกม ตัวอย่างเช่น เพิ่มโอกาสในการตีบวกมากขึ้น เพิ่มโอกาสในการผสมมากขึ้น และขายไข่เซนในร้านค้ายูกิ เตรียมตัวเข้าสู่ Zone โฟร์ Asian Game พบกับการแข่งขันสุดอลังการยิ่งใหญ่ระดับเอเชียนเกม L S Asia Await for you แล้วฟังทุกปัญหาจากผู้เล่นพร้อมนำไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อเกมที่คุณรัก ทีมงาน Zone โฟร์ Extreme ได้เพิ่มผู้พัฒนาเก่งๆเข้ามาในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ Next for you สองพันยี่สิบสี่ แล้วเจอกัน